เป็นฉันนั้นผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำกับ เป็นฉันใครจะยอมรับบทบาทให้ความสำคัญ ต่างกันก็เพียงร่างกาย แต่ใจเราก็เหมือนเหมือนกัน ฉันก็เป็น ผู้หญิงคนหนึ่ง ฉันมีชีวิตจิตใจทำไมไม่เข้าใจกันบ้าง มีทุกข์มีสุขผิดหวังไม่ต่างอะไรกับคนอื่น ถึงฉันจะเป็นอย่างนี้ก็มีศักดิ์ศรีความเป็นคน ฉันสู้ฉันทนดิ้นรนไม่ขอใครกิน เป็นฉันผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำกับ เป็นฉันใครจะยอมรับบทบาทให้ความสำคัญ ต่างกันก็เพียงร่างกาย แต่ใจเราก็เหมือนเหมือนกัน ฉันก็เป็น ผู้หญิงคนหนึ่ง